ไหมทองทำไมมันมีหลายเบอร์จังเลย แล้วเราจะใช้เบอร์อะไรกันแน่ เดี๋ยวคลิปนี้จะมีคำตอบให้กับทุกท่านแน่นอนครับ นึกถึงเรื่องงานถัก ทุกคนจะนึกถึงโอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียน นึกถึงเรื่องอุปกรณ์ถัก ทุกคนจะนึกถึงร้านโอโซ่พานิช เราคือคนคนเดียวกันนะครับ เราคือ number one ทางด้านงานถัก เราคือ number one ทางด้านอุปกรณ์ถัก และที่สำคัญเลย เราคือ number one ทางด้านคลิปวิดีโอสอนถัก ผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนถักไว้เยอะแยะมากมาย ตั้งแต่มือใหม่เริ่มต้นเลย ถ้าใครที่อยากจะมีอาชีพเสริมมีรายได้เสริม อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube โอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียนไว้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอโซ่ของเรา เดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหากันได้เลย ไปกันเลย ก่อนอื่นเลยก็สวัสดีเพื่อนๆสายถักของเราทุกท่านนะครับ ผมโอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียน เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆของเรา มาเรียนรู้เกี่ยวกับไหมทอง ไหมทองที่พวกเราใช้กันเนี่ย มีเบอร์ไหนบ้าง แต่ละเบอร์ใช้กับงานประเภทไหน ผมจะอ้างอิงจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ ว่าส่วนตัวของผมแล้ว ผมใช้เบอร์อะไรกับงานประเภทไหน ผมก็จะมาแชร์ในส่วนของประสบการณ์ส่วนตัวของผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพื่อนๆของเราพี่น้องสายถักของเราเนี่ย สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องอ้างอิงตามผมนะครับ ผมเป็นเพียงวิทยาทานเพื่อที่จะมาแชร์ประสบการณ์ ให้กับพี่น้องของเราได้ รับทราบนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันก่อนนะครับ ในส่วนของไหมทองนะครับ ไหมทองนะครับ ผมจะเริ่มต้นที่ม้วนเล็กก่อนนะ ม้วนเล็กนะครับที่พวกเราใช้กันเลยส่วนมากนะครับ จะเป็นเบอร์ 6 เบอร์ 9 และก็เบอร์ 12 เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ คุณสมบัติของตัวไหมทอง แต่ละเบอร์ให้กับทุกท่านได้รับฟังนะครับ ในส่วนของเบอร์ 6 นะครับ พี่น้องของเราสังเกตดูนะครับ จะมีเลข 6 แล้วก็แฮชแท็กอันนี้นะครับคือเบอร์ 6 นะ ไหมทองเบอร์ 6 เนี่ยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ 0.4 มิล ความยาวต่อม้วนนะครับ ตัวนี้เป็นม้วนเล็กนะ ความยาวต่อม้วนจะอยู่ที่ 120 เมตร เบอร์ 9 นะครับ ก็จะเป็นแฮชแท็ก 9 แบบนี้นะ เบอร์ 9 ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 0.6 มิลนะครับ ความยาวต่อม้วนก็ 90 เมตร ลำดับถัดมาก็จะเป็นเบอร์ 12 เบอร์ 12 ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 0.8 มิลลิเมตร ความยาวต่อม้วนจะอยู่ที่ 60 เมตรนะครับ อันนี้คือในส่วนของไหมทองม้วนเล็กนะ แล้วทีนี้นะครับเรามาดูกันในส่วนของไหมทองม้วนใหญ่ ไหมทองม้วนใหญ่นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 เบอร์นะ ก็จะมีเบอร์ 6 เบอร์ 9 เบอร์ 12 และก็เบอร์ 15 นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เบอร์ 6 ก่อนนะครับ ในส่วนของเบอร์ 6 นะครับ จะมีเลข 6 ตรงนี้นะครับ หรือบางทีเขาก็จะติดสติกเกอร์ไว้แถวๆนี้นะครับ เป็น บ่งบอกว่านี่คือในส่วนของไหมทองเบอร์ 6 นะ ไหมทองเบอร์ 6 นะครับ อันนี้ก็เป็นม้วนใหญ่นะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ 0.4 มิลลิเมตร ความยาวต่อม้วนจะอยู่ที่ 600 เมตรนะครับ อันนี้คือม้วนใหญ่นะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเบอร์ 9 เบอร์ 9 นะครับ ก็จะเป็นเลข 9 ตรงนี้นะครับ เบอร์ 9 ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ 0.6 มิลลิเมตร ความยาวต่อม้วนจะอยู่ที่ 350 เมตรนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเบอร์ 12 เบอร์ 12 ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ 0.8 มิลลิเมตร ความยาวต่อม้วนอยู่ที่ 270 เมตรนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเบอร์ 15 เบอร์ 15 ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 1 มิลลิเมตร ความยาวต่อม้วน 200 เมตรนะครับ ทั้งขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางและก็ความยาว ผมได้อ้างอิงจาก โรงงานนะครับ ตามที่โรงงานเขากำหนดมานะ อันนี้คือ รายละเอียด ที่เราอ้างอิงจากทางโรงงานนะครับ ที่เขากำหนดมาให้เรานะ ทีนี้นะครับ ไหมทองเนี่ยมันมีด้วยกันหลากหลายเบอร์เหลือเกิน เราจะใช้กันยังไงนะครับ ผมอธิบายให้กับเพื่อนๆของเราเข้าใจแบบนี้นะว่า <coughs> ในส่วนของมือใหม่เริ่มต้นนะครับ ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆของเราใช้เบอร์ 9 กับเบอร์ 12 นะครับ ที่เป็นมือใหม่เริ่มต้นเลยนะ ให้ใช้เบอร์ 9 กับเบอร์ 12 ไม่ว่าเพื่อนๆจะเอาไป ทำในงานลักษณะแบบไหนก็แล้วแต่ ผมแนะนำ2เบอร์นี้นะครับ ก็คือสามารถจบได้ในทุกรูปแบบ นะ ก็คือเบอร์ 9 กับเบอร์ 12 นะ หรือเราจะใช้ม้วนเล็กก็ได้นะครับ ลำดับถัดมานะครับ จะเป็นในส่วนของ ความชำนาญละทีเนี้ย เวลาที่เพื่อนๆของเรานะครับ ได้ ถักเชือกแล้วเกิดความชำนาญ อยากจะเพิ่มรายละเอียดลงรายละเอียดให้กับชิ้นงานของเรา ผมก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้ใช้ในส่วนของเบอร์ 6 เบอร์ 6เนี่ยเส้นมันจะเล็กลงมาหน่อย และมันก็จะ เพิ่มความละเอียดให้กับตัวชิ้นงานของเรานะ การทำงานก็จะช้าลงนิดนึง แต่ว่า มันก็จะ ช่วย ในด้านความละเอียด ตรงจุดที่มันเล็กๆที่เราไม่ต้องการให้มันดูเทอะทะดูรกรุงรังนะครับ เราก็สามารถใช้ในส่วนของเบอร์ 6 เข้าไปแทรกซึมใน ชิ้นงานของเราได้นะครับ เพิ่มสีสันเพิ่มความสวยงามให้กับตัวชิ้นงานของเรานะ ต่อมานะครับ เบอร์ 15 มีไว้ทำไมนะครับ ผมอ้างอิงจากส่วนตัวของผมเลยนะครับ เบอร์ 15 ผมจะใช้สำหรับถักสร้อยพระ นะครับ เบอร์ 15 ใช้สำหรับถักสร้อยพระ และก็ถักหุ้มวัตถุมงคล งานถักสร้อยพระนะครับ ผมขออนุญาตแชร์ประสบการณ์นะกันว่า ส่วนตัวของผมแล้ว ผมไม่แนะนำให้ใช้ไหมทองถักทั้งเส้น นะครับ การถักสร้อยพระเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ถักสลับคู่กับเชือกเทียน นะครับ ให้ใช้ถักสลับคู่กับเชือกเทียน เพราะว่าในส่วนของตัวไหมเนี่ยมันมีความกระด้าง นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้ไหมทอง ถัก เป็นสร้อยพระทั้งเส้นเลยเนี่ย เวลาที่เราใส่ เวลาที่ลูกค้าใส่เนี่ย มันจะเกิดความระคายนะครับ ยิ่งใส่ไปมันก็ยิ่งระคาย มันไม่ได้นิ่มนะครับ ใส่ไปแล้วมันไม่ได้นิ่มนะ ในส่วนของไหมทองเบอร์ 15 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราจะเอาไป ถักสร้อยพระ ผมแนะนำให้ถักสลับคู่กับเชือกเทียน นะครับ เก็ตนะครับ และทีนี้ มาดูกันในส่วนของงานถักหุ้มวัตถุมงคลนะครับ งานถักหุ้มวัตถุมงคลเนี่ยแน่นอนนะครับ เบอร์ 15 ทำไมต้องบอกว่าเบอร์ 15 นะครับ ผมอ้างอิงจากประสบการณ์ส่วนตัวคือเบอร์ 15 เนี่ยมันเส้นใหญ่ งานถักของเรามันจะรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวผมให้ทุกท่านได้ดู งานของผมชิ้นนี้นะครับ อันนี้นะครับผมได้ถักโชว์นะครับในส่วนของ ผมได้ถักโชว์ในส่วนของ ไหมสีต่างๆว่าไหมที่พวกเราใช้กันมันมีกี่สีนะครับ ผมก็ได้ถักรวมๆไว้ ในผลงานชิ้นนี้นะครับ ผมจะอธิบายให้ทุกท่านได้รับฟังว่า ในส่วนของ สีทองเนี่ยนะครับ สังเกตดูว่าตรงนี้ผมจะใช้เบอร์ 15 นะครับ ก็คือตัวนี้ ในการถักหุ้มนะ แล้วก็รอบนอกแบบนี้นะครับ ผมจะใช้เบอร์9เนี่ยพวกสีเขียวสีลุ้งสีอะไรพวกนี้ ผมจะใช้ในส่วนของเบอร์9นะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในส่วนของไหม สีทองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไหมงานถักหุ้มวัตถุมงคลหรือว่าถักสร้อยพระผมแนะนำให้เป็นตัวนี้นะครับเบอร์15นะไม่ว่าจะเป็นถักข้อมือถัก สร้อยพระถักหุ้มพระผมว่าเบอร์15น่าจะจบดีที่สุด นะครับว่ามีขนาดใกล้เคียงกับเชือกเทียน เวลาที่เราถักสลับกับเชือกเทียนเนี่ยตัวนี้จะสวยงามนะครับ ก็ รายละเอียดเกี่ยวกับตัวไหมทอง จริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับหรือ ถ้าผมอธิบายตรงส่วนไหนที่ไม่ครบถ้วนนะครับพี่น้องของเรายังมีความสงสัยเกี่ยวกับตัวไหมทอง ไม่ว่าจะด้านใดก็แล้วแต่นะครับก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมก็จะ มา ตอบคอมเมนต์พี่น้องของเรา นะครับให้ครบ นะครับถ้ามีความสงสัยทางด้านไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับงานถักหรือว่างานไหมทองงานเชือกอะไรต่างๆนะครับสามารถมาสอบถามผมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องท่านไหนคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อที่พี่น้องสายถักของเราทุกท่านเนี่ยจะได้รับรู้ทั่วกันว่าไหมทองแต่ละเบอร์แต่ละเบอร์เนี่ย เราใช้กันแบบไหนนะครับ นะ ส่วนช่องทางการซื้อขายนะครับผมก็มีทุกๆแพลตฟอร์มนะ ก็ ทุกๆบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านดำบ้านแดงบ้านส้มนะครับ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้ นะครับก็มีทุกๆบ้านเลยนะครับ ก็สามารถไปช้อปปิ้งกันได้ นะในนามชื่อร้านโอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ